ต่อไปนะคะ ในหน้า 14 คือเส้นสมองใช่ไหมคะ เส้นสมองทายว่าอะไร ทายเรื่องของความคิดนะคะ สมองของเรานะคะ เส้นสมองของเรานะคะ มันทายเรื่องของความคิดนะคะ คือสมองเราถ้ายาวยาวยาวมากเลยเขาบอกคิดช้านะคะ ตัดสินใจช้านะคะ ถ้ามันสั้นนะคะแปลว่าเราเป็นคนตัดสินใจเร็ว คิดเร็วนะคะทำเร็วนะคะ ถ้าเส้นสมองนะคะ มีเส้นแยกขึ้นไปข้างบนนะคะเส้นแยกวีขึ้นไปข้างบน แปลว่าเราเป็นคนที่อะไร มีความคิดไอเดียบรรเจิดนะคะ คิดเก่งนะคะ ไอเดียดีเลิศนะคะ เส้นนะคะสมองถ้ามีวีแตกแตกลงไปนะคะ แปลว่าเป็นคนช่างเจรจานะคะ พูดจาเรียกว่าโน้มน้าวจิตใจคนนั้นเก่งหนักหนานะคะ ถ้ามีเส้นสมองนะคะ แยกลงมานะคะ เหมือนเส้นวีคว่ำลงมา แปลว่าเป็นคนที่พูดจากับใคร ไม่มีใครเชื่อถือนะคะ ไม่มีคนเชื่อถือนะคะ พูดให้ดียังไง พูดให้ถูกยังไง ไม่มีใครฟังนะคะ อันนี้ครูก็เห็นใจนะคะ บางคนที่มีเส้นแบบนี้คือพูดยังไงสามีก็ไม่เชื่อ พูดยังไงลูกก็ไม่เชื่อ พูดยังไงเจ้านายก็ไม่รักนะคะ อันนี้ถ้าเป็นครูจะแก้ให้ก็จะแก้ให้มีเส้น V ขึ้นไปข้างบนนะคะเส้น V ขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วก็เติมสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมนะคะ ตรงบนเส้นสมองนะคะ มีความหนักแน่นนะคะ อันนี้บอกว่าแล้วเติมสี่เหลี่ยมในเนินเกียรติยศให้เขาหน่อยนะคะ บอกว่าเส้นสมองเป็นเส้นของความคิดนะคะ ใครที่ไม่เคยคิดอะไรเลยนะคะ เส้นสมองก็จะไม่มีเส้นแยกไปนู่นไปนี่ไปนั่นเลยนะคะ เส้นสมองนะคะ ถ้าแยกไปเนินพุธคิดเรื่องธุรกิจ เส้นสมองวิ่งไปเนินแยกไปนะคะ เนินอาทิตย์คิดเรื่องเกียรติยศชื่อเสียง เส้นสมองแยกไปเนินเสาร์คิดเรื่องอะไรเรื่องงานนะคะ พวกบ้างานนะคะ บ้างาน บ้าเงิน บ้าสมบัตินะคะ เส้นสมองวิ่ง